สบายดีพี่น้อง สบายดีลุงป้าเมิดสุขุสุคน เมิดสุบองสุบอนเด้อพี่น้อง สองแม่ลูก
สบายดีจ้าพี่น้องจ้า สบายดียาม
น้องอานนท์หลิ้นเครื่องหลิ้น อ๋อ สิไขเองบ่นะ
เพิ่นจะไข เพิ่นเห็นแล้วได๋
ของฝากพี่น้องมาฮอดแล้ว แต่ว่าน้องอานนท์เพิ่นยังบ่ทันเห็นเด้อพี่น้องเด้อ พ่อกับแม่น่ะเปิดแล้วพี่น้อง
หากะตื่นนอน น้องอานนท์ก็ได้ เพิ่นยังบ่ทันเห็นดอก หากะตื่นเมื่อกี้นี้
ส่วนคลิปขอบคุณนะไปเบิ่งอยู่ช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์เด้อพี่น้องเด้อ อ่านช่องได้ก็ขอบคุณคือกันพี่น้อง
แม่นจ้า
น้องอานนท์ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณเอื้อยฝ้าย แล้วก็อ้ายพงษ์ แล้วก็น้องมีภูหลายๆเด้อจ้า ที่อันฝากเป็นของอยู่ของกินของหลิ้นมาให้น้องอานนท์เด้อจ้า
อานนท์ลูก
ขอให้ครอบครัวเอื้อยมีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า เจริญรุ่งเรืองเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ
ไขให้ลูก ไขให้ลูกก่อน อยากเปิดแฮงเลย อยากเปิดแฮงเลย
บีบเองเด้อเมื่อกี้นี้ อาจจะจับให้
อานนท์ขอบคุณแล้วบ่ลูก ขอบคุณอ้ายแล้วบ่ ขอบคุณอ้ายมีฟู อ้ายมีฟูฝากเครื่องหลิ้นมาให้ ขอบคุณเอื้อยฝ้ายหลายๆเด้อ ขอบคุณเอื้อย ขอบคุณอ้าย แล้วก็ขอบคุณน้องหลาย
ๆ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อันนี้
ขอบคุณน้องมีฟูหลายๆเด้อ ฝากเครื่องหลิ้น
แล้วเด้อจ้านี่
ที่แบ่งเครื่องหลิ้นมาให้น้องอานนท์นำเนาะ
แม่นจ้า
ขอขอบคุณหลาย
น้องมีฟู
อานนท์หลิ้นนะลูก
ก็ใหญ่เติบแล้วเด้อจ้า เพิ่นใหญ่เติบแล้ว ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ลองให้ลูกบีบดู บีบ บีบ บีบ
บีบลูก บีบดู ยังเหลือแต่น้องอานนท์นี่แหละ
บีบมาลูก
ใหญ่
กด กด โอ้ เป็นเลย
ตกใจ
ตกใจ โอ้ <laughs> สิปบ
บ่เคยเห็น
บ่เคยหลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดิเอื้อย เบิ่งดิ
มันเป็นแบบว่าอันนั้นเด้อจ้านี่ น่าจะเป็นแบบภาษาอังกฤษหน่อยเนาะ มันสิมีแบบกาแบ้ กาหมา
กดดู กดดู
ตึ้ง เดี๋ยวมันก็จะมีแสง
กด กดกาแบ้กาหยังก็ได้ กดอันนี้อันหนึ่ง เด้ เออ สุดยอด แล้วก็มีหยังแน่ มีหยังแน่ เอามาเด้อเฮ้ย เอาช่องนี้มารีวิวเด้อ รีวิวของฟรีไฟร์ฝากมาให้น้องอานนท์
เนาะ
เพราะว่าคนละช่องกันเด้ น้องอานนท์กับ ช่องน้องอานนท์กับช่องกุ้งบ่าวลาวคนละช่องกันนะพี่น้องนะ
จ้า เอาลูก ตกใจ
โอ้ย
เพิ่นก็ยัง
เพิ่นบ่เคยเล่น เพิ่นบ่เคยได้เนาะ
มีอันนี้อีกเด้อจ้า นี่ อันนี้เป็นแบบขนมสำหรับเด็กน้อยเด้อจ้า นี่ เอื้อยฝ้ายเพิ่นฝากมาให้น้องอานนท์โดยเฉพาะเลยนี่
อันลาวโทรมาลาวว่าเป็นขนมหยังก็ เป็นขนมหยัง ผลิตจากธรรมชาติบ่ลาวว่า
แม่น ผลิตจากธรรมชาติ มันคล้ายๆคือแบบอันหยังก็ เพิ่น แบบข้าวโขกเลยบ่เนาะ เป็นคล้ายๆ เนาะ
ผลิตจากธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ใส่เคมีอิหยังเลยพี่น้อง
แม่น ของเด็กน้อยโดยเฉพาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอัน
แล้วก็เป็นหมี่
หมี่เนาะ เป็น
อันนี้เป็นหมี่แบบบ่ใส่น้ำร้อนพี่น้อง แต่สามารถต้มได้ แล้วถอกน้ำล้าๆ ใส่แล้วมันสิมีอิหยังอะไรของเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เฮาก็บ่จักชื่อ
เพิ่นฝากให้สามกล่อง
สามกล่อง
กล่องจ้า มี
สามคนพี่น้อง น้องอานนท์กับสาวหมิง บ่าวกุ้ง น้องอานนท์จะกินคือสิบ่ได้
<laughs>
แล้วก็หมูยอ
หมูยอยักษ์จ้าพี่น้อง
มีสองถุงเด้อพี่น้อง ถุงหนึ่งเอาไปกินแล้วพี่น้อง
ถุงหนึ่งอันสาวหมิง
เอาไปซิมแล้ว
ซิม เอาไปซิมแล้ว
แซ่บหลายเด้อเด้อ แล้วก็ซิมปลาร้าเจ้ากินนี่ไปก้อยแจ่ว อู้ สุดยอดเลย
แม่น ปลาแดกปลาร้า
ปลาแดกปลาร้าเจ้าแซ่บ
น้ำปลาเชื่อมเด้อจ้า
แล้วก็น้ำปลาเชื่อมนี่ยังบ่ทันได้ลองเด้อ ฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะ สาวหมิงเนาะ
ยังบ่ได้ลอง
น้ำปลาเชื่อมตัวนี้
แต่ว่าขวดหนึ่งอันสาวหมิงเอาไปไว้ทางด้านหลังเด้อ
อัน
เป็นอันนั้นก็ขนมบ่อันนี้ แต่ยังมันชิมอันนี้เนาะ
ยัง ยัง ยัง
เป็นขนมเด้อจ้า
น้องอานนท์ยังงงอยู่ เอ้า
ยังงงอยู่ คือ
ได้ของมาแต่ไสเด้ คือหลายแท้บ่ลูก
อันนี้กินไปแล้วเด้อ อันกล่องหนึ่งไอ้ฝ้ายจ้า แซ่บ แซ่บหลาย เป็นหมดแล้วเนาะ
เก๊ นั่นเนาะ เก๊
นี่กะเอาไปชิมแล้วขวดหนึ่งนี่
ชิมแล้วขวดหนึ่ง เอ้ย ชิมอย่างละขวด เก๊ อันนั้นน่ะ เอามาให้ลูกเล่นด้วย ขึ้นมาลูกเล่นเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นขนม
คุกกี้
แล้วก็มีของน้องลุงนำเนาะ อันเอาไปให้แล้วเด้อ ของน้องลุงกับของน้องนัทเอาไปให้แล้ว
เอาไปให้แล้ววันนี้กับอันน้องนัทกับเพิ่นก็เอาไปแล้ว เป็นหมี่เนาะเอ้ยเนาะ เป็นหมี่แล้วก็ขนม
เป็นหมี่แล้วก็ขนม
ขนมแบบเดียวกันนี่แหละ
ลุ้นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ตอนแกะฮะ เพราะว่า
แม่นจ้ะ
ยังบ่เคยได้ของฝากมานี้จักเทื่อเนาะ
แม่น เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกที่ได้ของฝากแบบฝากมาเป็นของแบบนี้เลย ก็ขอขอบคุณเอื้อยหลายๆ เด้อ ขอบคุณเอื้อย ขอบคุณอ้าย
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
หลายๆ
ขอบพระคุณที่เอ็นดูน้องอานนท์เด้อจ้า
แล้วก็ฝากของเล่นดีๆ ม่วนๆ มาให้น้องอานนท์
นั่น
แต่ว่าตอนนี้น้องอานนท์เพิ่นยังตื่นเต้น ยังตกใจ
เพิ่นยังแบบคิดย้านอยู่เนาะ เพิ่นยัง
ให้กดเอง
นั่น
กดลูก กด กด
ตกใจ แม่นลูก
บ่ลูก แม่น ย้านอีหลีได้นี่ได้ เพิ่นย้านแท้ตัวนี้ได้ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงพี่น้อง โอ้ย สบายเพิ่นเล่น แต่ตอนนี้เพิ่นยังตื่นๆ อยู่
ย้านอยู่ตอนนี้ เพิ่นยังตกใจอยู่
เพราะว่าเพิ่นหากะตื่นน่ะนะ ยังซึมๆ สลึมสลืออยู่เนาะ
แม่นจ้า เออ อันนั้นนี่ แม่ยังบ่ได้แกะให้ชิมเลยลูก อันนี้เป็นขนมเนาะ ของน้องอานนท์อันนี้
ให้เพิ่นส่วงก่อน เพิ่นหากะตื่น
ส่วงก่อนเนาะ
เอาใส่กล่องไว้คือเก่า เก็บไว้กินมื้อละเล็กมื้อละน้อย <laughs>
เก็บไว้กิน
แกะ
อันนี้ก็กล่องเป็นตาแพงนะ กล่องมันนี่เก็บเอาไว้ก็ได้เนาะ ใส่แบบ
แม่นๆ
อิหยัง เอาไว้ในครัวก็ได้ เกลือแป้งนัวหยังก็ใส่ได้ อันหยังลูก ไปได้ไหมลูก ไปได้ไหม ย่านติ
เอามาลูกมา
อ้ายมีผู้ให้ลูก
ตกใจ อ้ายมีผู้ฝากมาให้ลูก
อ้ายมีผู้ฝากมาให้น้องอานนท์เลยลูก
พี่หมีภูฝากมาให้จ้า ลูกจ๋า
พี่หมีภู
เป็นอยู่บ่ละลิ้นนะเนาะ
หมีภู ตกใจย่าน
ยังตกใจ กดได้ไหมลูก กดแฮงๆ ลูก นะ กดบ่ถืกใช่ไหม กดแฮงๆ กดแฮง
อานนท์ย่านติ นั่น ตกใจ โอ้ย
โอ้
โอ้ มาคักแท้ล่ะฮะ คักแท้เด้น้องเนาะ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ
แม่นจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้า กะฝากด้วยนะจ้า ฝากช่องน้องอานนท์รัชนนท์ด้วยนะจ้า พี่น้องจ้า ฝากเข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอานนท์คนน่ารักหน่อยเด้อ
ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง อายุมั่นขวัญยืน คลิปใหม่ฟ้าใหม่ พ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
สบายดีจ้า บ๊ายบาย